กรมป่าไม้แจ้งจับแม่น้องชมพู่บ้านกกกอกรุกป่าสงวนกว่า 5 ไร่สั่งออกจากพื้นที่และรื้อถอนแล้ว เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม นายชาญชัย กิจจักดาภาพหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้เปิดเผยว่า เนื่องจากมีการทำหนังสือการร้องเรียนไปยังรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และอธิบดีกรมป่าไม้ว่า มีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ทางทีมเฉพาะกิจพยัคฆ์ไพรจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายชาญชัยกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่าแปลงที่ดินดังกล่าว มีเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งานอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติป่าดงพูนหมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร โดยบริเวณ โดยรอบอยู่ระหว่างการจัดสรรที่ดินทำกินให้ชาวบ้านตามนโยบายคทช.ซึ่งใกล้จะดำเนินเสร็จแล้วพื้นที่ที่มีการร้องเรียนมีการถือครองโดยบุคคลที่หนึ่งต่อจากบิดา แต่ปัจจุบันพบว่ามีนางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อกลางปีที่แล้ว ซึ่งมีการปลูกหวายกล้วยน้ำว้าข้าวเหนียวทุเรียนไม่ทราบชนิดพันธุ์ เพราะแจ้งว่ามีแฟนคลับส่งมาให้ปลูกขณะที่ผู้ครอบครองเดิมอ้างว่าไม่มีแรงที่จะทำกินจึงให้นางสาวิตรีทำประโยชน์ในพื้นที่ต่อแต่เนื่องจากการพิจารณาตามข้อกฎหมายมันเข้าข่ายผิดกฎหมายคือเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ จึงได้แจ้งความดำเนินคดีไปที่สภ.กกตูมเรียบร้อยแล้วนายชาญชัยกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ถือว่านางสาวิตรีมีความผิดเพราะต้องรอให้ศาลตัดสินนางสาวิตรีก็สามารถนำพยานหลักฐานมาโต้แย้งได้แต่ในส่วนของกรมป่าไม้ต้องตรวจยึดพื้นที่คืนตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 โดยจะให้หน่วยงานในพื้นที่ติดป้ายว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีการตรวจยึดแล้วว่าห้ามผู้ใดใช้ประโยชน์หากมีการบุกรุกถือว่าเป็นการกระทำผิดซ้ำ และใช้อำนาจในมาตรา 25 ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 ให้ออกจากพื้นที่ และรื้อถอนผลอาสิน หากไม่รื้อออกจะต้องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พนักงานในการรื้อถอน และปลูกฟื้นฟูสภาพป่าคืนมา